อ่าสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี อ่าแฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะวันนี้มาตามแนวทางพ่อแสนพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาให้อ่าหกศูนย์ห้า ห้าศูนย์หกซื้อให้ในเด้อเพิ่นว่าเนาะเลขออกศูนย์เก่าพี่น้องออกตัวกลับเนาะ ก็ถือว่า เข้าพี่น้องเนาะสำหรับพ่อแสนว่าสิเศร้าซื้อ เนาะแต่ว่าผีมาบอกซื้อให้ในเด้อขอสั่นเด้อพี่น้องเด้อเอาวันนี้เป็นจังได รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
จะเผาเศร้าต่อเนื่องไปสิก่อน
เออ
โอ้ว่าสิเศร้าติพอ
ครับ
เออว่าสิเศร้า
ผีบ่ยอมให้เศร้า
เออ
เออ
เพิ่นก็เลยว่าจะเศร้าต่อเนื่องที่ก่อนว่าซั่น
เออ
เออจะเฝ้าเศร้าสอเตีย
เออ
ต่อเรื่องซะก่อน
เออ
ต่อเนื่องก่อนนะ
ว้าพี่น้องเอ้ย
มาให้คักให้เนี่ยเนาะอืม
อ่า กับเพื่อ
เพิ่นเพิ่นมาแต่ไสก็พอมาเอิ้นบอก
ตรงหัวหน้านี่ล่ะ
โอ้ผีหัวหน้าเนี่ย
อืม
โอ้แม่นอีหลีเนาะ
โอ
อืมผีหัวหน้า
้
หัวหน้า
ย่างบึบๆมาเลยว่าติ
อื ม
อืม
อืม
ย่างบึบๆมาหาเลย
อ่า
ว่าสิเศร้าบ่ให้เศร้าไว้
อ่า
ลอยเสียเงินเสย
<laughs>
สบายเลยจี
เออ เออ
อ่า
ก็บ่เสียเด้ล่ะคันเอากลับพอเอาหัวขึ้นเนาะ
ขันอวย ขึ้นอวยลงนี่ถือว่าไป
อ่า
เออ
ทั้งมาโง่ตายมันแท้หั่น
อ
อืมื
ฝันใหญ่จุด
ม
ซื้อให้ว่าติ
เออ
อ่า
เอาโกงๆเลยล่ะล่ะหกศูนย์ห้า
อืม เออ หกศูนย์ห้างงเลย
เอ้ยโง่เนาะกูว่า
อ่า
เออเกือบสามตัวนี่เนาะ
จัง
โง่ว่าไปเทียบอย่างเขายิ้มตามมา
เออ เออ
เออ
เอา
โอ้พักพักเอาเป็นเต็มเลย
เออ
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 โอ้ว่าสิเศร้าตีพอแต่งขันหาอย่างดี
ครับ
อ่า
ว่าสิพักก่อนว่าซั่นบอกเพิ่นน่ะ
เออแต่แต่กันหาขอลาลง
เออ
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 ขอพักก่อนว่าซั่นดอก
อ
เออ
หลายแล้วว่าซั่น
ืม อ่ะ
มันว่าจะพักต่อต่อเนื่องไปว่าซั่น
เออ โอ
เออ
ว่าต่อซ้ำร้อยกันเสียเงิน
้ เออ
ซื่อๆโอ้ยโอ้ย
โอ้ เอากูกันเลย
หลาย
เออเออโอ้
นี่ครับ
โอ้
โอ้
อ่ะ โอ้กระทายว่า พ่อบ่บ่ได้กลับหัวติ
บ่อวยเลยเลยบ่อวยขึ้นอวยลง
ว้าย
อืม
แต่ว่าพี่ให้ตัวเก่างวดว่าหันกับศูนย์หกออกไปแม่นบ่พอ
เออ
เออ
คือสิมาตัวเก่าแมันบ่
เออ
เราก็มาคืนยากกันนี่ล่ะหนึ่ง
เออ
เออ
แต่ว่าเอาเขียนไว้ให้อยู่เก้าศูนย์ก็ได้แต่บ่ได้กลับเออ
เออกลับหัวให้อยู่ติ
บ่ให้บ่ได้กลับศูนย์เก้า
เมื่อหลายมัน
อื
เออเออเห็นว่าเขียนตามตัวเลขที่เพิ่นให้มา
ม ศูนย์หกหัวถ้าออกไป
เออ
ยังมาบอกเขาว่า ซื้อไว้เด้อเด้อติ
เออ
ซื้อแล้วศูนย์หกห้านั่นล่ะว่า
โอ
เออ้ เออ
เออโอ้ก็เหลือตัว
เอานี่หลักฐานยืนยันงวดที่ผ่านมาของพ่อศูนย์อืม
ศูนย์หกห้าห้าหกศูนย์พี่น้อง มันเสียดายค่าแค่ติ
ผู้บางคนมันว่าโอ้ยหกศูนย์มันออกแล้วบ่เอาเอาหัวขึ้นดอก
อ่า
มันก็สิเป็นซั่นตัวผู้เพิ่นถือ
หัวขึ้นก็เจ้ากะทิเออ เออผู้บนถือกะ
อ่า
สังเกตเบิ่งว่า
สิได้อยู่อืม
เขาถือหลายคนอยู่
อ
เออื
ม
บ้านนี่
สามสามหกออกก็ไม่
ครับ อืม
อืม
โง่ตัวผมนี่ล่ะ
อื
เอาหน่อยพูดมาดิ
ม
โอ้ยก็บ่เป็น
อืม
เออ เอาอันนี้คือหลักฐานยืนยันของพ่อแสนนะครับเด้อเอฟ
อ้าว อืม
ซี ครับผม ซื้อใกล้ๆเคียงกันจากหลงเอิ่นตั้งแต่พ่อศูนย์อยู่เรื่อย
เออ เออทั้งเออ
ทั้งแสน
ทั้งเสียงทั้งศูนย์เตีย
ครับผม
โอ้
อ่า ว่าได้ผู้ใดก็มีเนาะครับเนาะ
อืม
อย่าลืมปกคือหอดคือถึงพ่อแสนนะครับ เอฟ ซี ครับผมผู้ใดมีโชคมีหมานเนาะอ่ะพอ
อ่า โอ
อื้ ม
เอาสามตัวเลยแม่นบ่พอบ่ได้ตัดแม่นบ่
บ่ บ่กลับมีแต่ไว้ตั้งแต่ห้าหกหกห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์นั่นล่ะ
โอ้
โอ
เอาหัวขึ้นเลย
้
บ่เอาขึ้นเลยแล้วว่าไป
เออ ปาโธ่
บังใดบังนั่นเนาะ
ห่วย มันบ่ได้เศร้าอีหลีบ่เศร้าบ่พอ
ย่านจะเศร้าอยู่
เออ
งวดก่อนก็เบิ่งไปหยังงวดผ่านไป
เออ
หกหกเก้าเด้อจะก็มาหกหกเก้าก่อนซะดิ
อยู่ข้างหน้าพุ่นติ
โอ้ย
โอ
ทำ
้
เอา
ให้เสียสิน
เออบาดนี้งวดนี้ฟันยังพอมาบอกยัง
มันย่างย่างบ่ท่านฝันเออ
เด้โอ้มันเพิ่งขามขึ้นเดียวเนาะ
ครับ
อืมเอา เอฟ ซี กดล่อไว้ครับ
ก็บอกตัวว่า
อืม
สิเศร้าแล้วอย่ามาบอกเด้อว่าซั่น
เออ
เออเพิ่นจังสิมาบอกตัว
เออ เศร้าเศร้าคักระบาดนี้วะดิ
เออ
สิเว้าอยู่นั่นล่ะสิพักคักๆอีนั่นล่ะสิว่าซั่นนะ
โอ้
เออ
มันบ่โกงสิว่าจังซั่นล่ะมันอวยขึ้นอวยลงสิมันเบิดเงินสิบอกเท่านั้นล่ะป่าน
เออ โอ้
โอ้ ไอ้ศูนย์หกว่าบ่ตรงเลย
โอ้ตั้งแต่ศูนย์ศูนย์หกนี่บ่ตรงเลยบอกว่า
เออ
บ่ตรงตัวมันบ่อวยขึ้นเป็น
โอ้มันมันยังได้อวยอยู่ดิ
เออยังได้อวยอยู่ของบ่ตรง
เออ ว้าย เผลอๆอาจจะมาให้บัก
ขี่เก่าอันไผสิอยาก
หกศูนย์สามก็บ่จักเด้อ
เออ
นั่นมัน
อืม มาบาดนะ
ฟังเป็นหกศูนย์ห้าติ
เออ
เออ
เผลอๆหกศูนย์สามก็บ่จักเด้อ
เนาะอืม
เออ
อ๋อ สุขว่ากันนี่เนาะมันว่า
เอ อเออแห่งว่าเออ
คิดไปคิดมาอยู่นี่ล่ะ
เออพ่อแสนฟันแม่นครับพี่ครับผมแต่ว่าบ่อวยอยู่ท่าน
บ่อวยติ
เออเพิ่นว่าบ่อวย
โอ
คือบ่อว้ยบ่เอากลับหัวกลับหางนะครับ
ให้ทั้งสามตัวเนาะ
เออให้ทั้งสามตัว
ออกบนพร้อม
เออ
อืม
โอ้สามตัวกับบนอยู่แล้วเนาะ
อ่า
อืมเฮ็ดจังนี้
อืม
ผู้ใดซื้อน้ำนี่ต้องอวยหัวขึ้นหัวลงละ
อืม
ต้องกลับละมีศูนย์หกก็ต้องศูนย์เก้าละมีเก้าศูนย์ก็ต้องมีหกศูนย์ละ
เมื่อคืนนี่ มิดซีรีบ่พอ
เออมี
บ่มีหยังมาซุ่นนะบ่
เออ
ฝันยัง
เออ
นอนดิ่งทิ้ง
โอ้ย
เออจริงๆเลย เออนอนรับปะเนี้ย
นั่นหลับดีปานนั้นก็เสียเงิน
เสียเงินให้นอนหลับฮอดบ่ฝัน
เออ
เออบ่ฝันเลยติ
เออ
เสียเงินแล้วฝันดีปะเนี้ยวะดิ
เออ ไปหา
รับดีปะเนี้ย
เบิ่งลูกน้องกันกัน
โอ้ โอ้สิไปสอนหนังสือดีกว่า
เออ
เออ
โอ้ เอา
ซุ่นขึ้นติ
ขึ้นขึ้นตัว
เพราะว่า เด็กลูกน้องจ้างสอนหนังสือครับ เป็นครูเป็นอาจารย์ก็ลำบากด้วยละเขาจ้างแล้วก็ต้องไปนะพ่อเนาะ
เออ เออ
ตัว
อืมเออ
นักเรียนท่าทราบแล้วแล้ว
เออ
โอ
ว่าถ้าผู้ใดเบิดสมมุติก็พอเขาได้ยิน
้ <laughs> เออ
เอากดรอไว้ครับอยู่ที่ครับผม
เอาจังรอเบิ่งเนาะ
เออ
พ่อแสนเพิ่นขั้นเพิ่นฝันเพิ่นก็ว่าฝันแล้วเด้พี่น้อง
ครับ
เนาะ
เออ
อ่า
ฝันหน่อยๆแต่เป็นเนื้อเนื้อ
อ่าเอาจังๆเด้อเพิ่นว่าเพิ่นว่าคันมันอ่าได้ก็สิมาบอกดอก
ครับอืมครับ
เนาะ อืม
อ่ากดรอไว้นะครับเด้อเอฟซีครับผม
อ่า กดรอกดติดตามไว้
ผมมาตะวันเหี่ยวไว้นะ
เนาะ อืม
แม่เนี่ยมัน
เอา ตัวมักกับบ่ทันมีแม่นบ่พอ
บ่บ่บ่ท่าน้
โอ
คันบ่ฝันเนี่ยผมว่าอยากเว้นมันหลุดนะ
ฮะ
เออ
คันบ่ฝันเนี่ย
เออ
ฝันนี่มันบ่หลายกันหน่อยวันต่อไป
เออ
เออ
ขั้นขั้นฝันนี่วะเดีย
เออคันเพิ่นบอกนะว่าต่อไปก็เพิ่นบ่บอกก็สิอยู่นี่
อืม อยู่นิ่งเลย
ครับ
โอ้
บทไปยัง
เออ
รอพ่อแสนเพิ่นฟันเนาะครับเนาะ
อ่ะ
เอฟ ซี ครับผม พ่อแสนเพิ่นฟันกับสิติดตามความฝันให้ตลอดครับ
อืม
พอเลขหน่อยหางเดียว ครับ เอฟซี ครับผม
อืม อ้าวตามนั้นเนาะ อ้าวขอบคุณคุณพ่อหลายครับผมเนาะ
ครับ
ขอบคุณพ่อแสนหลาย
ที่มา อ่า ให้แนวทางให้ เอฟ ซี ครับผมโอ้สิวเฉียดอ่าหกศูนย์ห้า อืม เพื่อเพื่อมันบอกหกศูนย์สามกับบ่จัก อืม ฟังผิดเนาะสามกับห้ามันสำคัญอยู่ดิ เออ เอากดรอกดติดตามไว้ครับผมสำหรับแนวทางพ่อ แสน
ติดตามลูกน้องกันบ่าย
อ่าไปแล้วพี่น้องบ่ายนี่เอา ไปแล้วเอาโศกโศกมันมัน
เขามาร่วม
อ่ะ
โอ้พาเขาร่วมคนดีกว่า
อ่า ไปแล้วเอากดรอกดติดตามไว้ครับผมเนาะ อ่า <laughs> ไปแล้ว
โอ้
อ่า
ผู้ใดอื่นปักบวงมาผิดเด้อครับ
อืม
เอฟ ซี ครับ
อ่าโศกโศกมันมันลำลำเรื่อยๆครับผมเนาะ อ่าสำหรับพ่อแสนเนาะเลขผีภูมิผีหน้ามาให้พี่น้องเนาะคันบ่ฝันกับบ่ว่าเด้เนาะเอาคันฝันเดี๋ยวจะสิเว้าให้เพิ่นว่า เนาะเอากดรอไว้ครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกับทีมงานทางช่องครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ